สวัสดีครับผมก็สำหรับลำโพง Marshall ที่อยู่ตรงด้านหน้าของผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นลำโพงที่ลูกค้าส่งมาทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับการซ่อม Marshall นะครับต้องใช้เป็นอะไหล่แท้เท่านั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการซ่อม Marshall ก็คือการแกะประกอบช่างต้องมีความชำนาญนะครับเครื่องมาสภาพแบบไหน ตัวเครื่องก็จะกลับไปสภาพแบบนั้นไม่มีรอยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วลำโพง Marshall ที่ส่งมาซ่อมกับที่ทางร้านของเรา ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับบอร์ดเป็นหลักเลยครับผมก็จะมีบางเครื่องบ้างที่เปลี่ยนแบตครับผมและสถานที่ตรงนี้เป็นภายในร้านของเรานะครับผมร้านเราจะมีช่างนั่งประจำอยู่หน้าร้านนะครับจะติดกับข้างห้างแฟรี่ตรงข้ามร้านทองแม่นองพูนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ลำโพง Marshall ที่เกี่ยวกับตัวแบตถ้าใช้งานนานๆนะครับผมอยากที่จะเปลี่ยนแบตก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนกับที่ทางร้านของเราได้เลยนะครับและอีกอย่างนะครับส่วนมากที่ทางร้านเราจะอัปเดตงานซ่อมทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวบ้านแดงบ้านดำหรือว่าบ้านฟ้านะครับสามารถรับชมและก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังใช้ลำโพง Marshall อยู่นะครับถ้าเกิดอาการเสียงสะดุดเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้อาการแบบนี้มันสามารถแก้ไขเบื้องต้นได้นะครับผมก็จะมีทีมงานพี่ๆน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยหรือโทรมาสอบถามได้ไม่ต้องมาส่งซ่อมก็ได้นะครับสำหรับอาการพวกนี้แต่ถ้าเครื่องเสียหายจริงๆสามารถที่จะส่งมาซ่อมกับที่ทางร้านเราได้นะครับก็ขอบคุณที่ไว้ใจทางร้านเรานะครับและใช้บริการทางร้านเราขอบคุณครับ